โหนี่ตัวเท่ากันเลยนะเนี่ยไม่เออ
สวัสดีครับผมกล้าศึกสอสละชีพครับ
วันนี้เจอกับ
ปีกิติเปียปทุมครับ
เคยเคยชกกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยแต่ร้อยห้าเมื่อกี้มาเกินไปเท่าไหร่จุด
ร้อยห้า จุดสอง
จุดสองซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกรมประกันครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมมาตลอดครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไงฝีมือหรือว่ามวย
มวยเข่าครับ
มวยเข่าเห็นเพชรกิติเขาเป็นมวยยังไง
มวยถอยเตะครับฝีมือ
เรา ความสูงความยาวน่าจะไล่เลี่ยกันไหม
ครับไล่เลี่ย
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบร้อยหกสี่ร้อยสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสี่สิบเก้าห้าสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
ชกมวยมากี่ครั้งได้
หกสิบเจ็ดสิบครับ
หกสิบเจ็ดสิบนะ
ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ที่
ที่นี่แหละครับ
ที่นี่ใช่ไหมและก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไง
ชนะคะแนนวันพระเดชแล้วก็แพ้แพ้น็อกยอดกันครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะ
ครับ
ชกส่วนมากชกเท่าไหร่ร้อยสองหรือร้อยเท่าไหร่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์แต่วันนี้ปล่อยๆมาชกกันนะ
ครับ
ไม่ต้องคุมไม่ต้องคุมเลยกินอิ่มนอนหลับ
ครับ ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
อ่าฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
เป็นกำลังใจให้ครับเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรกิติเฟียปทุมครับ
วันนี้เจอกับ
กล้าศึกสสละชีพครับ
เคยชกก่อนหน้านี้ไหม
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ก็
เกินไหม
เกินเกินอยู่จุดหนึ่งครับ
เราซ้อมอยู่ที่เฟียปทุมเหมือนเดิมกี่วันซ้อมมา
ครับ ก็อาทิตย์หนึ่งได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยเข่าครับฝีมือก็ได้ครับ
เข่าใช่ไหมคู่ต่อสู้เป็นเป็นสไตล์ไง
เข่าครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบหกครับ
ชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์นะ
ห้าสิบได้ครับ
ห้าสิบได้นะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
แพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองเวทที่ดีที่สุดของเราเท่าไหร่
ร้อยร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์เท่าไหร่นะ
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์นะวันนี้ต้องคุมไม่ในเวทนี้ไม่ต้องคุมแล้วดิ
ไม่
สบายสบาย
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
ขอให้โชคดีครับผม